สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบิ๋มแล้วก็ครูเช เราจะมาสอนวิชาลูกเสือ สำรอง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  ในหัวข้อ แกน เราจะมาฝึกแกนฮาวแกนฮาว ต่อไปนะคะเป็นเพลงตรงต่อเวลาค่ะ ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาเราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาและไม่เคยคอยใครวันเวลาและไม่เคยคอยใคร ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาเราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาและไม่เคยคอยใครวันเวลาและไม่เคยคอยใคร เพลงแกรนฮาว เรียกแพ็คแพ็คแพ็คคานแพ็คแล้วทำวงกลมพายมือขยายวงกลมงอมือชื่นชมนั่งลงยองๆงายมือแล้วก็ร้องอาเคราเราจะทำดีที่สุดกระโดดขึ้นยืนตรงมือจงแตะข้างศีรษะ บอกนะว่าจงทำดีและนี่คือหน้าที่หมู่บริการทุกคนก็ขานเราจะทำดีเสร็จสิ้นพิธีแกนฮาวเรียกแพ็คแพ็คแพ็ค คานแพ็คแล้วทำวงกลมพายมือขยายวงกลมงอมือชื่นชมนั่งลงยองๆงายมือแล้วก็ร้องอาเคราเราจะทำดีที่สุดกระโดดขึ้นยืนตรงมือจงแตะข้างศีรษะ บอกนะว่าจงทำดีและนี่คือหน้าที่หมู่บริการทุกคนก็ขานเราจะทำดีเสร็จสิ้นพิธีแกนฮาว สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาสอนวิธีการทำแกรนฮาวค่ะแบบ ฉบับย่อๆนะคะให้นักเรียนได้รู้เบื้องต้นกันไปก่อนนะคะ เอาละค่ะสำหรับการทำแกรนฮาวนั้นอันดับแรกค่ะคุณครูนะคะ ผู้ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้กำกับค่ะจะเลือกบริเวณที่ต้องการนะคะที่จะทำเป็นแกรนฮาวนั่นก็คือลักษณะเป็นที่โล่งกว้างด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะจะต้องมีเสาธงนะคะ เอาละค่ะต่อจากนี้นะคะวิธีการทำอันดับต่อไปค่ะคุณครูนะคะซึ่งเป็นผู้กำกับนะคะจะทำการพูดคำว่า แพ็คแพ็คแพ็คนะคะโดยแพ็คคำสุดท้ายจะส่งเสียงดังที่สุดค่ะเพื่อเป็นสัญญาณให้เด็กๆได้ทราบว่าคุณครูนั้นจะเริ่มทำแกรนฮาวแล้วนะคะ ลักษณะของการทำแกรนฮาวนะคะในระหว่างที่พูดแพ็คแพ็คแพ็คนะคะมือค่ะจะต้องกางออกแบบนี้นะคะในลักษณะเป็นวงกลมค่ะเพื่อให้เด็กๆนั้นวิ่งเข้ามาล้อมรอบตัวของผู้กำกับนะคะเป็นรูปวงกลมโดยจะต้องไหล่นะคะชิดกันค่ะลูกเสือสำรองนะคะไหล่จะต้องชิดกันเลยนะคะยืนให้ไหล่ชิดกันในลักษณะเป็นรูปวงกลมโดยล้อมรอบผู้กำกับในระหว่างที่ผู้กำกับนั้นได้เรียกแพ็คแพ็คแพ็คทั้งหมดสามครั้งนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งนะคะ แพ็คแพ็คแพ็ค และต่อจากนี้ไปค่ะในระหว่างที่เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูพูดคำว่าแพ็คแพ็คแพ็คแล้วนะคะลูกเสือสำรองค่ะจะต้องมีการขานรับในระหว่างที่วิ่งมาด้วยนะคะแพ็คนะคะต้องแพ็คตอบด้วยนะคะไม่อย่างนั้น ลูกเสือนะคะสำรองนะคะจะไม่รู้สัญญาณและผู้กำกับก็จะไม่ทราบว่าลูกเสือสำรองนั้นได้ยินสิ่งที่ผู้กำกับนั้นสั่งหรือไม่นะคะเอาละค่ะอันดับต่อไปนะคะเราจะไปดูลักษณะท่าทางของมือนะคะถ้าทำรูปแบบนี้แล้วเด็กๆจะต้องทำในลักษณะไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่าต่อไปนะคะนั่นก็คือท่าครูเชนะคะ ทำสัญลักษณ์มือเป็นรูปครึ่งวงกลมค่ะ แบบนี้นะคะพร้อมกับพูดคำว่าแพ็คแพ็คแพ็คนะคะให้นักเรียนขานรับด้วยคำว่าแพ็คอีกหนึ่งครั้งในระหว่างนั้นให้เด็กๆนะคะรีบวิ่งเข้ามาค่ะแล้วรวมตัวกันนะคะตั้งเป็นวงกลมโดยผู้กำกับนะคะที่เรียกแพ็คแพ็คแพ็คนะคะจะอยู่ตรงกลางของนักเรียนค่ะโดยที่ไหล่นะคะของลูกเสือสำรองหรือนักเรียนนะคะจะต้องชิดกันแบบนี้นะคะและยืนอยู่ในลักษณะของรูปวงกลมนะคะ ต่อไปค่ะอันดับต่อไปนะคะ หลังจากนั้นถ้าครูเชค่ะทำสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะคะผายมือออกทั้งสองข้างนั่นแสดงว่านะคะเด็กๆจะต้องขยายออกจากเดิมนะคะที่อยู่ชิดกันแบบนี้นะคะนักเรียนจะต้องขยายออกค่ะ อ่าสังเกตเห็นนะคะจากระยะห่างนะคะเอาละค่ะเอามือลงค่ะและหลังจากนั้นนะคะสัญลักษณ์มืออันต่อไปของการทำแกรนฮาวค่ะที่ผู้กำกับจะต้องทำและเด็กๆนะคะที่เป็นลูกเสือสำรองจะต้องรู้นะคะนั่นก็คือค่ะ ถ้าคว่ำมือลงทั้งสองข้างแบบนี้นะคะนั่นแสดงว่านะคะนักเรียนนะคะแล้วกดมือลงแบบนี้ด้วยค่ะอันดับต่อไปนักเรียนจะต้องเริ่มนะคะทำการย่อลงไปด้านล่างนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะรูปแบบสัญลักษณ์มือนะคะอันดับต่อไปกันดีกว่าค่ะถ้าผู้กำกับลูกเสือนะคะทำลักษณะมือแบบนี้ค่ะและหลังจากนั้นเอามือลงค่ะ ตั้งแต่เริ่มนะคะที่แบมือขึ้นนะคะนักเรียนจะต้องพูดคำว่าอาคีราเราจะทำดีที่สุดเดี๋ยวครูเชจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ อาคีราเราจะทำดีที่สุดหลังจากนั้นนะคะพอเด็กๆพูดจบประโยคนี้นะคะให้นักเรียนค่ะกระโดดขึ้นมาเลยค่ะ
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
ตามระเบียบพัก เตรียมเคารพธงชาติ
เอาละค่ะสำหรับการทำแกรนด์ฮาวเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้ศึกษาต่อจากคลิปวิดีโอนะคะให้เด็กๆได้เห็นในคลิปต่อไปต่อจากนี้นะคะให้เด็กตั้งใจฝึกฝนนะคะแล้วก็สามารถย้อนดูนะคะกด subscribe กดติดตามหรือกดไลค์นะคะกับช่อง YouTube ได้เลยนะคะจะมีเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆอยู่เสมอสำหรับวันนี้นะคะการทำแกรนด์ฮาวในวิชาลูกเสือสำรองในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองขอเพียงพอแต่เท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
พักพักพัก สวยครับแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงครับ แข็งแรงให้ตรงคอ ยืนยืนยืนเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดินตรง
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
ตามระเบียบพัก เตรียมเคารพธงชาติ เข้าไปเลยครับเข้า พักเคารพธงชาติธงขึ้น ตรงบัญญัติ
ประเทศไท
รวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนนาย รักสมาธิไทยรักสงบ แต่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละ เลือดทุกอย่างเป็นชาติเล พลังประเทศไทยทเวไม่ไทยชโย
มือลง ถอดหมวก พนมมือ หมู่บริการนำสวดมนต์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทธังภควตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสร้างคังนามามิสร้างคังนามามิ
สงบนิ่งครับเพื่อระลึกถึงพระมีคุณ สวมหมวก สำเร็จพัก ขอเชิญรองผู้กำกับ ตรวจเล็บครับ
สีเหลืองพร้อม สีเหลืองพร้อมที่จะครับ พร้อมที่จะรับการตรวจแล้วครับ
หมูสีเขียวพร้อมที่จะได้รับการตรวจแล้วครับ
สีเหลืองเต็มตัวตรวจแล้ว
หมูสีเขียวเต็มตัวตรวจแล้ว
เรียบร้อยดี
สะอาดดี
เรียบร้อย
คนนี้สะอาดดี
เรียบร้อยดี
คนนี้เล็บยาวนะต้องให้ไปตัด
เล็บดำนะคนนี้นะ เรียบร้อย
คนนี้สะอาดดี
เรียบร้อยดี เรียบร้อย
คนนี้เล็บดำไปหน่อยนะ
หมูสีชมพูตั้ง
หมูสีเขียวพร้อมที่จะได้รับการตรวจแล้วครับ
หมูสีชมพูพร้อมที่จะได้รับการตรวจแล้วครับ สีชมพูอย่าเต็มตัวเล็บ
ในหมู่เล็บ
สะอาดดี
ดำนะครับในหมู่
สะอาดเรียบร้อยดี
สะอาดดีครับ สะอาดดีครับ
คนนี้เล็บยาว
สะอาดดีครับ เล็บดำนะครับฝากในหมู่ด้วยนะครับ ดีครับ
นี่เล็บยาว
ครับ ตีภูมิตามระเบียบครับ
ผมได้รับมอบหมายไปตรวจหมู่สีชมพูปรากฏว่าเรียบร้อยดีครับ
ขอบคุณครับ
ดิฉันได้รับมอบหมายให้ตรวจหมู่สีเหลืองผลปรากฏว่ามีเล็บยาวดำหนึ่งคนนอกนั้นเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณ
ดิฉันได้รับมอบหมายให้ตรวจหมู่สีเขียวปรากฏว่าเรียบร้อยดีค่ะ
ขอบคุณครับ ลูกเสือสำรองทุกคน รองผู้กำกับได้รายงานว่าในการตรวจเล็บ ส่วนมากก็ปฏิบัติตามที่ได้อบรมสั่งสอนแต่ว่ายังมีบางคนนะครับยังยังเล็บยาวแล้วก็มือยังไม่สะอาดพอ เท่าที่ควรขอให้ปฏิบัตินะครับเป็นประจำวันเพื่อสุขภาพตัวเอง ครับ แพ็ก ตรง แพ็กแยก